นายหิโมะเธอหิโมะ
หิมะหิมะอุ้ยโจเซฟเธอโจเซฟซ่อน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 ก่อนซ่อนก่อนโจเซฟโจเซฟ
หิมะ อู้ซ่อนซ่อนซ่อน แล้วเราจะรู้ไหมว่าหมออยู่ไหนอ่ะ
เราเห็นออร่าอยู่แล้วเพื่อนล้มอ่ะ
อ๋อเออใช่ไม่ใช่เกมนั้นนี่นา
เออไม่ใช่เกมนั้นนะ 2v8 อ่ะ
เกม 2v8
โหโจเซฟที่ไม่มีวิ่งแบบนี้
วาย เขาถ่ายฉันนะ
เออไม่เป็นไรเธอ ระวังเขาจำแล้วกัน
วายโอ้ยโอ้ยเขาว่ามาตีตูดฉันนะเธอ ดูดอ้าวชิบหายดูดเข้าไป
ไม่ดูไม่ได้
แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า 5G แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง 10 เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ LINE ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืน ต้องที่นี่เลย Richman Shop
กลับมาเถอะค่ะ กลับไป
<laughs> ไม่ฉันไม่รักเธอหรอกฉันไม่รักเธอ
เธอ แต่เราไม่รู้ด้วยกันแล้วนะคะ
ฉันไม่สนใจเธอหรอกฉันจะไปหาปลาหมอคางดำเมียที่รักของฉัน
ไม่นะหนูก็คางดำได้เหมือนกันนะคะกลับมาเถอะค่ะ
<laughs> แล้วเหมือนนางยักษ์มากเลยเธอดูดิ
เออเหมือนมากเลย น่ากลัว
ที่รักกลับมาหาฉันเถอะนะ
ขออภัยค่ะ ไม่ได้นะคะหนูจะไปหาผัวใหม่แล้ว
<laughs> เธอมันหนูแฮมสเตอร์มากเลยในหน้าจอฉันนะ
จริงเหรอ
ตัวแบบอ้วนๆอ่ะ
เฮ้ยเหมือนจริงว่ะ
หนูแฮมสเตอร์ออกมาได้แล้วกลับเข้ารังไปแฮมทาโร่
ออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮม
โอ้โหอันนี้แฮมหมูนะ
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
แฮมหมู <laughs>
เฮ้ยเธอรู้ได้ไงว่าฉันเคยเลี้ยงแฮมสเตอร์ชื่อแฮมหมู
จริงเหรอ
เออฉันตั้งชื่อว่าแฮมหมู
<laughs>
ใครมันแบนแมทไอนี่กูจะตีมือให้
แบนโอเปร่าทุกคน
โอเปร่าเถอะเป็นไงออกโอเปร่าอุ้ยมันแบนนักบวชหญิงอีกแล้วว่ะ
ได้ปะได้โอเปร่าปะ เฮ้ย ทำไมเนี่ยตัว meta หรองั้นเราเป็นคอนเซปต์อทะเลทะเลทะเลไหม
เทพ นี่ไงก็ทะเลไงฉันมีทะเลอยู่นี่ไง
โอเคมาคอนเซปต์ทะเลทะเลนะเธอ
อะไร
ซ้ายมือนั่นใครป้าใครน่ะเสิร์ฟอะไรน่ะ
ป้าเราเองลองกดที่รูปป้าสิ
นั่นเนี่ย ไหนกดได้หรอ อ๋ออ้าว ไม่ทันกำลังดูเลยเห็นแบบน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> เห็นแบบน่ากลัวมากเดี๋ยวฉันต้องแบบย้อนคลิปไปดูก็
โอ้ยโชว์รูป
stop ไปนี่นะคะรูปปลาคิวนายหิโมะเธอหิโมะ
<chuckles> หิมะหิมะอุ้ยโจเซฟเธอโจเซฟซ่อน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 ก่อนซ่อนก่อนโจเซฟโจเซฟ
หิมะ อู้ซ่อนซ่อนซ่อน เออฉันจะได้ต้องซ่อนก่อนที่มันจะเข้าไปในรูปภาพ
ซ่อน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 ใช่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 
ซ่อนที่ไหนวะมีตู้เหรอ
เอ้าเธอก็ก้มลงไปสิ
ไอ้
อ้าว
ฉันโดนถ่ายแล้วเธอ
โอเค ไม่เป็นไรเฮ้ยแต่อย่างน้อยตานี้เรามีหมอเรารอดแหละอุ้ยไม่ไปตีหมออะ
เฮ้ยคุณเราไปทะเล
ศัตรูโดยธรรมชาติของโจเซฟตี
อ้าวล่วงมาแล้ว
ไม่เป็นไรแค่เงาเดี๋ยวเราไปช่วยหมอจะได้ไม่ต้องลุกเอง
โอเคแล้วเราจะรู้ไหมว่าหมออยู่ไหนอ่ะ
เราเห็นออร่าอยู่แล้วเพื่อนล้มอ่ะ
อ๋อเออใช่ไม่ใช่เกมนั้นนี่นา
เออไม่ใช่เกมนั้นนะ 2v8 อ่ะ
เกม 2v8 ไม่ใช่ 8v2 นะ 2v8
อุ้ยไม่น่าทันว่ะเธอเครื่องเนี้ย
เอาเหรอคืออ๋อมันจะย้อนเวลากลับก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่จะหมดแล้วนะ
อ๋อ ฉันจำได้แล้วไม่นะ
จะหมดแล้วนะ เธอระวังโดนจ้ำนะจะหมดไปใน3
2 1
2 1
โอ้ย
หมออยู่ไหนวะนั่นไงหมออยู่นู่น
โอ้ยเขามาเขาอยู่ตรงแถวหมอเธอ
จริงเหรอ
เออเนี่ยเขามาแล้วบ้านเล็กบ้านเล็กเขามาทางเธอเขามาทางเธอ
เฮ้ยเขามาเอาฉันเขาฉันเขาฉัน
โอเคฉันช่วยหมอก่อน
เธอฝากไปช่วยหมอฝากไปช่วยหมอหน่อย
ได้ หมอคางดำ
เขาฉันอยู่เขาฉันอยู่ ทำบูลลี่หมอเหรอหมอเขาไม่ได้ดำสักหน่อย
หมอไข่ดำ
ไอ้หมอไข่เขาไม่ได้ดำสักหน่อย
เธอเคยเห็นเหรอ
พูดอะไรอ่ะ
เธอเคยเห็นเขาเหรอ
<laughs> ไม่เห็นพูดไปงั้นแหละ <laughs> นี่ตามฉันอยู่เลยอ่ะเฮ้ยมีปืนนะเว้ย
เธอต้องรอดให้ได้นะ StardewToon
เฮ้ยมันจะกดกล้องมันจะกดกล้องเธอ
อย่า
มันดูมันจะกดกล้องมันจะกดกล้อง
กดรอฉันแอบนะ
ยังเธอปั่นเลยเธอปั่นเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องแอบแล้วเหรอ
ปั่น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 ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบอันนี้มาแล้วอ่ะเธอ
เอาทำไมเขานิ่งอะ
โหโจเซฟที่ไม่มีจริงแบบนี้
วาย เขาถ่ายฉันนะ
เออไม่เป็นไรเธอ ระวังเขาจำแล้วกัน
วายโอ้ยโอ้ยเขาว่ามาตีตูดฉันนะเธอ
เธออยู่ไหนอ๋อเห็นแล้ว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 
มาเล็กมาเล็กมาเล็กไม่นะพี่โจเซฟ
อย่าลืมนะทอมมีแม่เหล็กด
มีตายยากฉันูมีตายยากอ้าวเขาหายไปแล้ว
มีแม่เหล็กไม่มันจะจำเธอระวังระวังมันจำอยู่ข้างนอกเห็นไหม
ฉันไม่ให้มาหรอกอ้าว
มันสลับเข้าโลกได้ไง
ไม่นะ ปลาใส่นี่แน่เปลี่ยนตาตาโอเค
ใส่มันใช่ไหม ใส่มันใช่ไหม
ใช่ ดูดอ้าวชิบหายดูดเข้าได้ไหม
ไปดู ไปดูดเขาทำไมอ่ะ
ในเธอบอกว่าสีเหมือนกันดูดเข้าหากันไง
คือบอกไม่แน่ใจไงไปเถอะไปไปไปเอออุ้ยมันเข้าโลกภาพถ่ายไปเลย
กระเด็นเข้าลงภาพถ่ายเลย
ว้า เออ
ตายาก
อย่าทำเพื่อนคู่เออ ฉันคู่ดาว ไปเลยไปเลย
เปลี่ยนตาตา
ไปดูกันทำไม ไปดูกันทำไม
ไม่รู้ฉันดูดคนมั่วมากเลยฉันชอบดูดเธอช่วยไปก่อนฉันจะรอดแล้ว
ฉันอยู่ ได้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 อึบไปเถอะอึบไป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 อึบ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 
โอ้ยอยู่มีหมอข้างดำมาช่วยฉันอยู่
โอเคโอเคฉันก็เลยไปช่วยเธอเหมือนกันฉันไปช่วยเธอเหมือนกัน
ไม่
สวยสวยเธอไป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 
ไปอยู่อย่าปลาสีฟ้าโอเคเขียวเขียวเขียวจะทำฆาตกร
เธอมันปิงเธอมันปิงไปเลยไปเลยมันปิงมันปิงมันปิงโอเคโอเคโอ้ไปไปไปเธออย่าหยุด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 เธอ
โอเค นี่แน่ นี่แน่
เอาแล้วทำไมทีอย่างนี้เธอดีด่ะทุกครั้งเธอดูดอะฮะ
ฉันเห็นเป็นชะนีฉันได้ดีออกไป
อยู่เฉยๆใจหิว
อ้าวลืม
อยู่เฉยๆแล้วหนีทำไมเรา เสียงเขาอยู่ข้างหน้าเลยเธอ
ไหนอะบ้านเล็กเหรอ
เธออย่ามาเธออย่ามาเธอออกไปอย่ามา
ทำไม ทำไม ทำไม
อย่ามาเชื่อเราอย่ามา บอกว่าอย่ามาไงมาทำไม มาทำไม
ฉันจะมาดูคนเดินชนฉันเป็นคนปิง
ใครบอกให้เธอมาใครบอกให้เธอมา
บูลลี่คนปิง
นิสัยไม่ดีที่อย่างนี้จะไปที่อย่างนี้ใช้ถูกขั้วใช่นะ
ฉันจะดูด เธอน้องอ้าว
ว้าว
น้องเขาหลอกน้องเขาหลอกน้องเขาหลอกเขาอ้อยช็อกสุดขีดหรือยังไม่นะใครโดนอะหมอโดน
เธอ มาเดิน
เขามองหน้าเขาจะให้เราคิวกันเธอ
จริงเหรอเธอมาฮิวตรงนี้เธอมาฮิวต่อหน้าเขาทำไมเธอมาฮิวตรงนี้สิ
จริงจริง เรา จะมองเห็นว่าเขาแบบให้เราหรือเปล่า
มาฮิวตรงนี้มาฮิวตรง
โอเคไอ้ยูนี่
นี้หมอรู้แล้วหมอรู้แล้ว
หมอรู้แล้วหมอฮิวหน่อย
อุ้ยเธอ
เธอ กูไปด้วยดิช็อกสุดขีดอ้อย
กูว่าแล้ว
เธอโอ้ยเขาอุ้มฉันแล้วเธอ
เอาเธอเลยเหรอ
ปา โอ้ยเธอปาหนักเธอปาให้มันไปเร็วกว่าเดิม
ไม่ได้ เธอ เดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลงไปช่วยขึ้น 43% แล้วขึ้น
ไม่
43% แล้ว
แล้วทำไมตอนฉันมันไม่ปิงเลย
ก็มาถ่ายปิงพอดีไงเธอรอก่อนเธอรอก่อน
เออเร็วๆเธอมีไทยใช่ไหมมีไทย
มีไทยไปเลย
ไป
มันไม่เอาแล้วเนี่ย
จริงเหรอฉั
นี่มันอยู่กับหมอเนี่ย
นเชื่อเธอก็ได้ ว้ายโอ๊ย
จะไปช่วยอะไร
โอ๊
เอาตัวเองให้รอดก่อน
ยจะได้
เอาตัวเองให้รอดก่อนเพื่อนมันปั่นจริงปะวะเพื่อนมันปั่นอยู่จริงเปล่าวะ
ฉันจะไม่รอดแล้วเธอ หรือเพื่อนก็ปิงเหมือนกันวะ
ไม่เพื่อนไม่ได้ปิงอ่ะนี่ไงมันจุดให้แล้วมันจุดให้แล้วไปได้ไปไปได้ไป
เอออ๋อเพื่อน รอฉันล้ม นี่แน่ฉันทิ้ง
หลุมอยู่ไหนวะ
แม่เหล็กไปให้
ให้ตรงไหน
ไม่รู้ปาไปมั่วๆ
โอเคเลย
ประตูเปิดประตูเปิด
ประตูตรงไหนอะ
ที่มันมาไปหาเธออ่ะ
จริงเหรอ
เออ
คิดมากนะ
ใช่ใช่ต้องคิดมาต้องคิดมา
โอเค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 
อุ้ยเขามาเหมือนกันเธอหนีไป
เธอ อย่าฉันนะอย่าโดนฉันนะโอเคโอเค
อย่าบูดนี่แน
นี่ไงเจอเพื่อน่เรา
โดนแน่ เอาเอา
อย่า
จะได้คิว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 
ฉันหมดแล้วฉันหมดแล้วเธอ
คิวเธออย่าหมดเธออย่าหมดเธอปืนไปยิงมันหน่อย
ฉันไม่มีของเรา39 วิ39 วิ39 วิ ใช้
39 วิของฉัน
ไม่มีใช้อะเธอ
ป้าหมอข้างนั้นมาช่วยฉันแล้ว
เธอ
อะไร
ผลักก็อย่าไปดูดเขาเธอผลักเขานะ
ผักเอาจุกจะผักโอ๊ยมันไม่ผักวะ
ทำไมเธอเป็นคนนิสัยแบบนี้ทำไมเธอเป็นคนนิสัยแบบนี้
มันไม่ผักอ่ะ
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
จะเห็นโจแต่
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
มันดุดอย่างเดียวเลยนะ
ทำไมไม่ผลักฉันมันที่เธอผลักอ่ะ เธอไปดูดมันทำไม
พอเป็นโจเซแล้วฉันดูดอย่างเดียวเลย
เธออย่าไปโดดเขาดิมันจะตายด้วยหมอเอ้ยตาแดงหมดแล้วหมอตาแดงหมดแล้วตาแดงเขาหมดเลย
หมอ มาอยู่เป็นเพื่อนฉันเถอะแกมาอยู่เป็นเพื่อนฉันเถอะ หมอวิ่งดิหมอวิ่งดิ
ฉันว่ามันรอดอยู่แล้วเธอทำไมรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันเป็น alien species
เออเห็นไหมทนทานเห็นไหมเห็นไหมโดนตีก็ไม่ตลกทานมันแบบว่าฉีดนมต่อด้วยเห็นไหม
มันรอดอยู่แล้วเห็น ทน เห็นไหมจริงๆแล้วมันอมลูกไว้ในปากอยู่เลยมันจะปล่อยลูกมาให้ดูอีกทีหนึ่ง
คายออกมาเฮ้ยฉัน
ไปออกมา
ก็อมลูกเป็นเหมือนกันนะเธอ
อมลูกอะไรเธอ
<laughs>
<laughs> ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วน่ากลัว
แต่ แต่ฉันไม่ปล่อยฉันกลืนเข้าไปเลยอ๋อออกไม่ได้ฉันจะออกฉันตายดีกว่าฉันว่าจะออกไม่ได้
เธอตาย
เธอไอ้นี่มันร้ายอ่ะมันจีบโจเซฟมันอ่อยโจเซฟมันนอนลงไปอ่อยยั่วยั่วเธอดูดิ
นะ มันไม่ได้ยั่วเธอมันเรียกว่ากวนตีน
กวน
เขากวนตีน
โจเซฟตาแดงสักรอบฟาดมาสินี่เนี่ยเอามันไปอยู่ด้วยปะ
เออฟาดอีกสักรอบดิ
และต้องขอขอบคุณ supporter ทั้งหลายที่เป็นผู้สนับสนุนของช่อง ขอให้ผู้สนับสนุนของช่อง jz Oracle มีผัวหล่อๆมีแฟนสวยๆขอให้น้องๆโตขึ้นมาหล่อสวยกันแบบเทพปัน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้สนับสนุนทุกคนให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายผีหาซาตานหรือเจ้าหนี้ทวงหนี้โหดก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ขอให้ทานข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างขอให้ชีวิตนี้ได้ผัวหล่อนิสัยรวยกันทั่วหน้า ขอให้งวดนี้ถูกรางวัลแรงๆสัก3 บาท ขอให้เป็นวันที่ดีแต่ต่อให้เป็นวันที่ดียังไงก็ต้องตื่นไปทำงาน ขอให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแอบหลับในห้องน้ำได้โดยที่เจ้านายไม่สามารถจับได้ ขอให้ลากิจลาป่วยลาพักร้อนได้อย่างไงได้โดยที่เจ้านายไม่เรื่องมากลาออกแม่งไปเลย สาธุ